สิบ เรื่องจริงที่คุณไม่รู้ ใบกระท่อม วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา พืชกระท่อมได้รับการปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษ เป็นที่เรียบร้อย และต่อไปนี้คือ สิบ เรื่องจริงน่ารู้เกี่ยวกับใบกระท่อม ที่ทุกคนควรรู้จักให้มากขึ้น หนึ่ง สายพันธุ์ของพืชกระท่อมที่นิยมปลูกกันทางภาคใต้ คือพันธุ์แมงดา จุดเด่นคือใบใหญ่ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายพันธุ์ที่ปลูกในเมืองไทย เช่น พันธุ์แตงกวา ก้านขาว ก้านแดง เป็นต้น สอง กระท่อมสามารถนำมาเข้าตำรับยาของแพทย์แผนไทยรักษาโรค เช่น แก้ท้องเสีย ปวดเมื่อย แก้ท้องร่วง เป็นต้น สาม ในต่างประเทศมีการนำใบกระท่อมไปพัฒนารักษาโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล และอื่นๆ สี่ สารสำคัญที่อยู่ในใบกระท่อม คือไมทราไจนีน ที่ออกฤทธิ์กดประสาทส่วนกลาง กดความรู้สึกเมื่อยล้าได้ ห้า ไทยเป็นประเทศแรกที่เคยประกาศควบคุมการใช้พืชกระท่อมตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ก่อนจะมาถึงการประกาศปลดล็อกดังกล่าว หก มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งต้องรอ เก้าสิบ วันเพื่อให้มีผลบังคับใช้ตามกฎหมาย เจ็ด การปลดล็อกในครั้งนี้ทำให้มีการปล่อยผู้ต้องหารวมกว่า หนึ่งพันสามสิบแปด รายที่เคยถูกจับกุมตามความผิดของกฎหมายเดิม แปด คดีข้อหาพืชกระท่อมที่ขึ้นสู่ศาลตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอยู่ถึง สองหมื่นสองพันเจ็ดสิบหก คดี เก้า การปลดล็อกครั้งนี้ให้ปลูกและบริโภคตามวิถีชาวบ้านได้เท่านั้น หากมีการผสมยาเสพติดอื่นก็ถือเป็นความผิดตามกฎหมาย สิบ ในต่างประเทศมีการพัฒนาพืชกระท่อมไปใช้ในวงการแพทย์อย่างกว้างขวาง ในขณะที่ประเทศไทยล้าหลังกว่าอย่างชัดเจน หลังจากนี้ต้องมาตามดูกันอีกว่า เมื่อกระท่อมได้รับการปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว จะมีสินค้าหรือนวัตกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับกระท่อมออกมาสู่ตลาดได้บ้าง